สวัสดีครับอยู่ผม PEP ZR07 วันนี้ผมจะมาทำสิ่งที่แตกต่างและมันเป็นเกมที่ใกล้ตักหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคิดว่าเกมนี้ใกล้ตักแล้วจริงๆ หรือว่าใกล้ตุยแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผมจะมาเล่นเกม Chicken Gun คือผมไม่ได้เกมนี้นะ สมัยก่อนมันคิดบ้างเลย แต่สิ่งที่ Chicken Gun อัปเดตมาใหม่นะ นี่ นี่ผมว่าแบบเดิมแหละเดี๋ยว เฮ้ กรุณาลดเสียงให้เหลือขีดหนึ่งนะครับ ใช่ไหม ความกลาหล โอ้โห นี่แหละที่มาพูดถึงฆ่ากันได้เนี่ย <laughs> เป็นเกมโหดที่ผมต้องการละไอ้เหี้ยกลาหล โอ้ยเสียงดังจริงนะ โอ้นี่แหละคือความกลาหลครับ โอ้โอ้โอ้ไอ้ไข่ด้วยมานี่เลย เราจะได้สร้างบ้าน แล้วก็ชีวิตรอดนะ เหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะเป็นอยู่ไม่สุขเหมือนกันแฮะ ผมควรเข้ามาไหมเนี่ย โนบรเปีย เปีย ดังทิ้งเลยเอาคำเดียว2026 yes เบอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกันเลยยิงกันเลยไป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 สเตลไปสเตลเว้ยสเตลหลบ หลบหลบแล้วก็ชักชักชักนี่แหละ คือเทคนิคอมหาโคตรหัวของผมเพราะเราไม่มีอะไรทำ มาขอยืมรถหน่อยนะเพื่อน <laughs> ไปแล้ว กูมีรถคนอื่น อยู่นี่แหละค่อยดีขึ้นหน่อย หยิบหายแล้วเห็นกู โอเคครับ ตอนนี้มันถูกเกียร์ครับ และไอ้100จะไม่อยู่มันยาวเกินไป มันตอนนี้มันกำลังโดนแบนนะครับ มันกำลังจะโดนแบนแต่ว่ามันรอดได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวจะขอเสก อะไรดี อันนี้แล้วกัน โอ้ถ้าเกมนี้ก๊อปปี้ได้คงดีนะก๊อปปี้บล็อกได้ แต่มันก็ต้องมานั่งกดกดอย่างเงี้ย จึ๊บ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 ปั๊บนี่แหละคือบ้านชั่วคราวของเรา แล้วมันอาจจะไม่ใช่บ้าน มันอาจจะเป็นที่ stealth เอา snipe ยิงหัว มันแม่น อู้บ้านของเราโคตรดีเลยทุกคน เราจะต้องมีที่ป้องกันด้วยนะ มีที่แบบปกกันบังไว้เนี่ย แบบถ้าสมมติว่าโดนยิงใช่ไหมแบบว้าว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 แล้วก็สามารถอะไรได้นะแล้วก็สามารถแอบได้ ประมาณนี้ แบบแอบแบบก็ไว้โดนยิง ประมาณนี้ โอเคมาเร็ว บ้านเราเสร็จแล้วภารกิจแรกแบบอันดับที่สองอันนี้คือบ้านเลเวล1นะ ฆ่าคน ปุ๊บใครยืน AFK ตายหมดเอ้ยไอ้หน้าแม่งมา ปัง เฮ้ยยิงไม่โดน ใครยืนอยู่นิ่งๆโอ้โหตัวเล็ก แม่งยืนไอ้เนี่ยเอออย่างนี้แหละ แต่มัน โอ้โห มันปืนฟรีมันทำไงได้วะเราต้องไปสู้ตรงๆ <sighs> สู้ตรงๆ ไปเอาคันไหนดีที่มันเร็ว เนี่ยคันในตำนาน เออ รถในตำนานเลยนะ ที่เร็วและมันมี jetpack แต่มันก็ยังเร็วนะ เราใช้รถเหยียบคนนะทุกคนใครยืนโง่ๆอยู่ระวังตัวไว้ด้วย ยังไงนะไงเจอละเจอเป้าหมายละ <laughs> ไม่ตายเอาไม่โดนตายนี่ก็กลับมาปั๊ม โอ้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 มาเนี่ยมาเนี่ยเออ ป่าเถื่อนครับคนป่าเถื่อน มาดิมาดิ มันมีปืนไอ้เนี่ยมันมีปืนเนี่ย ไอ้ มีปืนนี่มันระยะไกล ปุ๊บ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 แล้วก็หนีดีรอเฮียอะไร มันเกลียน ไหนไอ้เจเจมันอยู่ไหน กูโดนเกลียนกูโดนไอ้เจเจเกลียนมันอยู่ไหน โอเคว่าเจเจหายละ เจเจหายไปไหน โอเคมันมีภารกิจของเราละ เออคนต้องน่าสงสัยเหรอ ปุ๊บอันดับแรก ปึ๊บอ้าวเฮ้ยอะไรวะ What the fuck เฮ้ยอยู่ดีเป็นสีดำเฉย เมื่อกี้ยังเป็นคนเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยกูว่าอะไรแปลกๆแล้วเติมนี้ เฮ้ย โอ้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 ไม่ให้ไปไหนหรอกมานี่ เฮ้ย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  แรกใครมันอยู่ตรงนั้นนะ มันกำลังมีความสุขนะครับเราจะทำให้เขาไม่มีความสุขกัน เงื่อนใครอะโอ้ย stealth <laughs> มันหยุดไม่ได้การเป็น stealth นะทุกคน ค่อยๆค่อยๆแล้วก็ ไกลกว่านี้ ใช่ใช่มานี่ stealth ครับผมคือ stealth <laughs> ผมคือ spy ผมคือ spy spy ใน Team Fortress วิ่งออกไปเลยเฮ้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 ยอ๋อเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอวะ เรื่องอะไรอ้าว น่าจะดำเฉยเอาขึ้นด้วยอี เดวิลมาคริสต์มาสไอ้มันยิงได้ด้วยเหรอวะ เอ้ยบ้านกู ยิงไม่ลงหน้าก่อนนะยิงไม่ลงหน้ามาดิ รถยังเร็วกว่ากระสุนอีก รถเราเร็วกว่ากระสุนด้วยซ้ำ เฮ้ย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 โอ้เชิด เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วเฮ้ยวู้ของดีครับของดี ไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอ้ยนี่ไงของดีเนี่ย ใช้แล้ว ไม่ว่าผมจะไม่ได้ใช้นานโอ้เบียดหัว มันใช้ยังไงเนี่ย มันอารมณ์เหมือนเครื่องบินใช่ไหมโอเคไม่ว่าผมจะไม่ได้ใช้นานก็ตามนะทุกคน โอเคแต่ ทำไมมันช้าจังวะมันควรจะเร็วกว่านี้นะถ้าผมจำไม่ผิดอะ เอ๊ะหรือว่ามันต้องลอยฟ้า ทำไมมันช้าช้า แต่บั๊กมันก็ยังได้ผลอยู่นะทะลุพื้นได้ มาเลย โอ้โหขนาดรถมันยังเร็วกว่าอีกก็ทิ้งไป แล้วใช้รถอะไรดี เลย ไป มาโอ้ยรถลอยฟ้า เปิดไฟแล้วก็ปิ๊กปิ๊ก ไอ้ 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 ขึ้นด้วยครับ คนที่เป็นเป้าหมายเราจะตามเขาไปเขาไม่สงสัยว่าเราขึ้นตามมาเพื่ออะไร เงียบด้วย มาไอ้น้อย กลียดคนไอ้เหี้ยกูเกลียดคน ใครเกลียด อ้าวกูโดนเป็นไก่โดยที่ไก่ไก่ ไก่ ได้แค่นี้แหละ เราจะมีท่าอยู่ท่านี้แหละ ภารกิจผมก็คือเอาท่านี้ฆ่าให้ได้หนึ่งคนใคร AFK ไม่รอดและถ้าผมฆ่าได้ผมขอจบคลิป เฮ้ยอุ้ยขอบคุณมากโอเคจบคลิปเพียงเท่านี้เหรอครับ บาย จบคลิปเพียงเท่านี้เหรอครับ บายบาย